คลิป ลิง เจอลิงครับ โอ้ลิงเพียบเลยครับ <laughs> เมื่อวันก่อนนี้เดินมาถึงตรงนี้นะครับ เดินมาถึงตรงนี้แล้วก็ มันมืดนะครับ ก็เลยไม่กล้าเดินต่อ เดี๋ยววันนี้จะ ลองเดิน ขึ้นไปให้สุดดูนะครับ ไม่ค่อยเดินเนาะ เพราะว่า เนี่ยครับ มีโขดหินนะครับ มันเป็นลักษณะภูเขาที่เป็นหินนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าเขาหินซ้อน นะฮะหินมันซ้อนกันอยู่นะครับ โอ้นี่ก็ลิงครับ ดูครับ <sighs> บรรยากาศ <sighs> ต้องค่อยๆเดินนะครับมันสูงอยู่ครับ ค่อยๆเดินครับอย่าเดินเร็วนะครับ อ่ะ ผจญภัย <laughs> ดูทีครับ แต่วันที่ 23 เนี่ย เขาจะมีงานนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเนาะ สูงเหมือนกันครับ เพื่อน มีทางลัดด้วยนะ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ เหมือนตอนที่ไป ถ้ำอะไรนะ ถ้ำอะไรนะที่ไป พักเหนื่อยก่อนครับเพื่อนๆ